หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux หรือยัง ถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ID Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Grand Piece นั่นเองสำหรับ Grand Piece เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตมามีการแบบว่าอัปเดต Battle Pass มาใหม่นะแต่ผมเนี่ยไม่ได้มารีวิวทุกอย่างหรอกก็มารีวิวแค่ดาบใหม่แล้วก็ผลฟีนิกซ์ที่ rework นั่นเองซึ่งสำหรับผลฟีนิกซ์ที่ rework เนี่ยตอนนี้ผมได้ทำการกินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เรียกว่าอะไรยังไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนั่นเองเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยเคยมีคนขอมาด้วยว่าแบบอย่าลืมทำให้ด้วยแต่ว่าผมเนี่ยขี้เกียจก่อนแล้วก็บวกกับว่าเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งกลับบ้านมาก็เลยมีเวลาอัดคลิปแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูแล้วกันโอเคมาเพื่อนๆสำหรับทางด้านของผลฟีนิกซ์นะ
Okay.
นี่จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เรากดเนี่ยเราจะต้องกด skill เพื่อเอาขาออกมาใช่ไหมตอนนี้แค่กดถือผลฟีนิกซ์เนี่ยมันก็มีแบบมีขาออกมาให้เราเลยนะนี่เป็นแบบนี้แล้วกดตีก็จะมี damage ไปเลยนี่ แล้วก็มีติด burn เหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนว่า burn เนี่ยจะไม่ได้ช่วยฮิวเลือดเราแบบแต่ก่อนนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเวลายิ่ง
Okay.
burn แรงเนี่ยมันจะยิ่งฮิวเลือดเราแรงด้วยเนี่ยพอที่ลองตีผมมาดูกัน แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น passive แทนเห็นปะทุกคนเนี่ยอันนี้คือที่เลือดผมรีเนี่ยเป็นเพราะว่า passive ผมนะ passive ไอเหมือนหลอดโลเกียด้านล่างผมเนี่ยไอสีออกฟ้าๆเนี่ยพอที่ตีสักสองรอบนะ นี่อันนี้รีละ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วพอเลือดมันตันปุ๊บหายแต่ว่าสมมติว่าผมรีเลือดไปเยอะหลอดไอ้ตรงฮาคีผมไอ้หลอดตรงโลเกียผมเนี่ยก็หายไปเยอะนะแต่มันไม่ใช่โลเกียมันเหมือนเป็นหลอดรีเลือดที่ทำในรูปแบบเหมือนหลอดโลเกีย ต้องอธิบายแบบนี้ต่อไปนะทุกคนเป็น skill ตัว E นะ skill ตัว E นี่จะเป็นเขียนว่า Triple Talon Kick นั่นเองจะเป็นการทำประมาณนี้ เตะขึ้นแล้วก็ถีบออกประมาณนี้นะซึ่งท่านี้ฮิตที่2เนี่ยเป็นการเจาะเกาะฮิตแรกไม่เจาะเกาะเดี๋ยวรอ
Okay.
cooldown แป๊บนึงโอเคสำหรับ Triple Talon เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ3ฮิตนะเพื่อนๆก็สำหรับฮิตสุดท้ายนี่จะเป็นการเจาะเกาะนะอ่ะเดี๋ยวผมเตะดูอันนี้คือให้ฟ็อกทีบล็อกนะ ปึ๊บนี่ป้องกันแล้วก็รอบสุดท้ายจะเป็นการเตะเจาะเกาะเลยนั่นเองต่อไปเป็นท่าตัว R นะหรือว่าท่า Talon เดี๋ยวผมทำให้ดูท่านี้ต้องกดค้างนะเพื่อนจะเป็นการเตะรัวๆนี่อารมณ์เหมือน black leg นะ เนี่ยอารมณ์เหมือน black leg เลยอารมณ์เหมือน black leg ถ้าไอเตะรัวๆนะอันนี้อย่างนี้ นี่ประมาณนี้คล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน ก็ถือว่าใช้ได้นะ damage ก็ขึ้นอยู่กับเหมือนไอ้ท่าเนี้ย damage ขึ้นอยู่กับสายผลนะอย่างเช่นของผมเนี่ยอัพผลมาแค่ประมาณ400นะมันก็เลยเตะอยู่ที่10นะส่วนไอ้ขามันที่เตะอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับดาบนะส่วนดาบเนี่ยผมอัพมาอยู่ที่0ผมไม่ได้อัพดาบเลยมันเลยทำให้แบบว่าเตะก็เตะทีละแค่10เองแล้วก็ burn ทีละ8นะถ้าผมอัพผลเยอะกว่านี้ก็จะ burn แรงกว่านี้สำหรับท่าตัว R นั้นเพื่อนไอ้ทารอนบาเลกมันจะไม่การ์ดเบรกนะนี่ไหม นี่เตะจนครบแล้วก็ไม่มีท่าไหนไม่มีแบบฮิตสุดท้ายอะไรเพื่อการ์ดเบรกเนาะต่อไปสำหรับท่าตัว T น่าจะเป็นการฮิวเลือดโอเคให้พอตีเตือน ประมาณนี้ประมาณนั้นก็ได้ โอเคสำหรับการฮิวเลือดปกติจะช้ามากๆอ่ะดู stamina ที่เสียไปก็ไม่ได้เสียไปเร็วขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นการฮิวเลือดที่ค่อนข้างช้านะเพื่อนๆ
Okay.
เห็นไหมฮิวเลือดได้ค่อนข้างช้าซึ่งมันจะคนละอย่างกับตอนแปลงร่างแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกัน สำหรับถ้าเราไปเป็นท่าตัว Z ตัว Z นี่จะมี2โหมดคือถ้าผมกดทีเดียวกดแบบติ๊กเดียวเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าแปลงเป็นฟีนิกซ์แบบร่างธรรมดาก่อนแต่ถ้าผมกดค้างผมจะกลายเป็นฟีนิกซ์ร่างยักษ์ ประมาณนี้เราสามารถแปลงร่างได้เลยอย่างเช่นผมสามารถแบบเป็นร่างธรรมดาแล้วผมกดค้างเพื่อแปลงเป็นร่างใหญ่เลยก็ได้ นี่ประมาณนี้หรือผมจะแบบว่ากดแปลงเป็นร่างที่มันเป็นปีกก่อนแล้วก็บินไปทั่วก่อนแล้วค่อยกดค้างระหว่างทางแล้วก็แปลงร่างบนอากาศก็ได้ ประมาณนั้นอันนี้จะเป็นทางด้านของผลฟีนิกซ์นั่นเองไอตอนร่างแปลงร่างโอเคเดี๋ยวผมให้ดูฟีนิกซ์แปลงร่างตัว E ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันจะเปลี่ยนชื่อท่าเป็นฟีนิกซ์แบนท่านี้เจาะเกาะนะให้ฟอร์ทีเจาะเกาะเลยกดบล็อกเลย นี่ประมาณนี้มันจะเจาะเกาะ เกาะแตกเลย ต่อไปจะเป็นท่าตัว R ท่าตัว R นี้เดี๋ยวผมลอยไปข้างล่างท่าตัว R นี้เป็นการบล็อกนะนี่วันนี้ลองตีดู นี่นะมันจะบล็อกเหมือนกับเทคไคนะไอมันเรียกว่าอะไรนะ อุ้ยมันบล็อกอันนี้ด้วยเหรอ อุ้ยอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันบล็อก ulti ของผลโมจิด้วยนะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
จะกิน stamina มากเลยบอกอะ
ใช่แต่ตอนนี้ stamina ผมหมดเกลี้ยงเลย ซึ่งกิน stamina ค่อนข้างเยอะโอเคต่อไปจะเป็นท่าตัว T นะเพื่อนเป็นการฮิวเลือดเดี๋ยวผมให้ฟอร์ทีตีผมก่อน ทุกคนสำหรับร่างแบบนกปีกธรรมดานี้ก็จะถือว่าฮิวแรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่แรงมากนะดูดิถ้าเปรียบเทียบกับร่างเมื่อกี้แล้วเนี่ย ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากนะเร็วกว่ากันแค่นิดเดียวนะเสีย stamina ก็ค่อนข้างเยอะนะสำหรับนี้ต่อไปมาดูที่ Phoenix Burst Phoenix Burst ท่านี้มันอ่านว่า Burst หรืออ่านว่า Blood นี่แหละเพื่อนๆนี่
Okay.
ท่าตัว X ปังเป็นการยิง ไม่เจาะเกาะนะท่านี้ไม่เจาะเกาะเป็นการยิงเป็นคลื่นเหมือนกับ ไอตอนเรียกว่าอะไรเหมือนตอนเก่าอ่ะเหมือนตอนฟีนิกซ์เวอร์ชันเก่า นี่ประมาณนี้ เป็นยิงต่อไปก็เป็น ulti ชื่อว่า Phoenix Dive Bomb นะ ระยะใกล้ แต่มันจะพุ่งเข้าใส่ก่อนนะมันจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูก่อนนะแล้วมันก็ค่อยแบบงัดขึ้นแล้วก็เอาลงมาข้างล่างโอเคนะเพื่อนต่อไปก็จะเป็นร่างเต็มของฟีนิกซ์ นี่ประมาณนี้เรามาดูที่ท่าแรกก็คือ Phoenix Brand นั่นเพื่อน ตัว E เจาะเกาะ นี่ประมาณนี้ damage แรงขึ้นนะจากตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ 80-90 ตอนนี้มันประมาณ120 กว่าแรงขึ้นมาอยู่แล้วก็กิน stamina เยอะขึ้นต่อไปเป็นท่าตัว R นะก็เป็นท่าป้องกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ท่าป้องกันเหมือนเดิม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากต่อไปเป็นท่าตัว T อ่ะพอที่ลดเลือดผมเลย ท่าตัว T นี่คือฮิวเลือดแบบแรงสุดๆเลยนะสำหรับร่างนี้อ่ะ
เอาเลือดโลโลเลยก็ได้
ได้ เดี๋ยวปิดร่างเอาให้เลือดมันไอ้นี่ก่อน ทุกคนสังเกตที่ stamina ผมนะมีอยู่ที่130แล้วผมเนี่ยแปลงร่างนะแล้วผมกดตัว T แปลงร่างเป็นร่างเต็มแล้วกดตัว T ดู130ทำให้ผมจาก300เป็น 1,000 ถือว่าเยอะมากๆเป็นการแบบว่าลด stamina น้อยแล้วเพิ่มเลือดเยอะสุดๆเลยสำหรับการแปลงร่างเป็นร่างเต็มนะต่อไปเป็นท่าตัว X นะเพื่อนท่าตัว X เนี่ยมันจะเป็นการแบบ ปล่อยแบบไฟเนี่ย3ไฟนะรอบนี้นี่ ป่างวันนี้3ไฟ279ฮิตเอ้ย79 damage พูดผิดแล้วก็มีติด burn เล็กน้อย burn เนี่ยเหมือนจะแรงกว่าพวกท่าเตะนะสำหรับท่านี้แต่ไม่เจาะเกราะนะให้พอที่กดบล็อกดู นี่ประมาณนี้ไม่เจาะเกราะเหมือนเดิมโอเคต่อไปเป็น ulti นี้อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนอันนี้คือระยะแบบระยะหนึ่งนะ เปิดเห็นไหม คือมันจะพุ่งเข้าไปหานะเพื่อนๆคือรอบแรกจะไม่เจาะเกราะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่รอบ2ตอนที่มันทุบลงมาเนี่ยคือเกราะจะแตกเพราะว่าผมเคยเอาไป PVP อยู่ผมจำได้ โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอาวุธใหม่แล้วกันสำหรับอาวุธใน Battle Pass รอบนี้ทั้ง2อาวุธเลยเดี๋ยวจะ re stat ให้ดูด้วยมาโอเคเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาต re stat ก่อนเลยแล้วกันอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะอัพดาบพื้นฐานนะดาบเนี่ยพื้นฐานเนี่ยส่วนมากคนจะอัพอยู่ที่ประมาณ500นะผมจะอัพเลือด500ด้วยแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา stamina ไป500ด้วยเลยแล้วกันเพื่อนๆให้มัน500ครบหมดเลยไปดาบอันนี้คือผมยังไม่เปิดฮาคินะเหมือนผลฟีนิกซ์ผลฟีนิกซ์ก็เปิดฮาคิก็ damage แรงขึ้นมาเล็กน้อยแค่นั้นแหละผมก็เลยไม่อยากเอามานับนะเพราะที่เหลือมันเป็น skill โอเคสำหรับดาบตีธรรมดาอันนี้คืออัพ500ตีทีละ28ประมาณนี้ M1 M1 เป็นประมาณนี้ตี5รอบรอบสุดท้ายผลักออก ปกติแหละนี่ ต่อไปเป็นท่าตัว E นะตัว E ตั้งท่าประมาณนี้ท่านี้เจาะเกาะได้นะนี่จะเป็นการพุ่งไปอย่างนี้ damage เอ้ยมี2ฮิตนะเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีอยู่2ฮิต
มี พุ่งไปแล้วก็น้ำแข็งแตกมี damage ทิ้ง
อันนี้ผมเพิ่งรู้จริงว่ามันมี2ฮิตเดี๋ยวรอ cooldown เล็กน้อยแล้วกันโอเค cooldown จะเสร็จละ ให้อันนี้คือผมให้ฟอกที่กดบล็อกไว้โอเค พุ่ง ปึ้งเห็นปะเจาะเกาะนะเพื่อนๆต่อไปเป็นท่าตัว R Ice Ball Charge นะ ปิ้วปิ้วปิ้วยิงเรียกว่าอะไรยิงเหมือนยิงธนูไหมยิงเหมือนยิงธนู3ดอกเหมือนอารมณ์เหมือนยิงน้ำแข็งยิงธนูอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ นี่ skill มีประมาณนี้เลย2ท่าถือว่าไม่ได้แย่แล้วเห็นว่าคนเนี่ยชอบค่อนข้างเยอะนะโอเคเดี๋ยวผมขอใช้ไอ้ท่า Ice Charge อีกรอบหนึ่งท่านี้ไม่เจาะก่อนนะเพื่อนให้ปฏิบอกเลย นี่ประมาณนี้ไม่เจาะเกาะโอเคเดี๋ยวเปิดฮาคิเล็กน้อย เมื่อกี้ผมตีทีละประมาณ28นะตอนนี้ตี33ประมาณนี้ต่อไปเรามาดูท่าตัว E กันปุ๊บโอเคขึ้นเป็น101จากตอนแรกประมาณ80กว่าขึ้นเป็น101นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูท่าตัว R กัน damage ก็เพิ่มแต่ท่าตัว R ผมจำ damage ไม่ได้ อ่ะเอ้ย153เท่าเดิมเอ้ยท่าตัว R นี่มันไม่เพิ่มเหรอเออท่าตัว R ไม่เพิ่มนะเพื่อน ท่าอื่นนะเพิ่มแต่ท่าตัว R ไม่เพิ่มโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีกอาวุธหนึ่งก่อน อาวุธตัวนี้เป็นอาวุธที่แบบว่า ใน Battle Royale นี่คือน่ารำคาญมากอาวุธตัวนี้ Iceborne Danger คือโคตรน่ารำคาญเลยอาวุธตัวนี้แล้วก็เท่ด้วยนะโอเคเรามาฟันกันธรรมดาก่อน ฟันทีละ21เบากว่าดาบเมื่อกี้เบากว่าดาบเมื่อกี้พอสมควร ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนี้ผมจะกดท่าตัว E นะเป็น Iceborne Aura ท่านี้เวลาที่เรากดเนี่ย เวลาที่ผมตีธรรมดาจะติดน้ำแข็งนะ เห็นปะนี่ตีแล้วติดน้ำแข็งรอบที่5ก็พังน้ำแข็งแตก1 2 3 4 5ประมาณนี้เห็นปะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะใน PVP นี่คือแบบว่าน่ารำคาญมากแล้วไปเป็นท่า
น้ำแข็งเจาะเกาะด้วย
จอกอเหรอโอเคฟอร์ที่ลองบล็อกก่อน นี่อ่ะ
หันหลังตีอ่ะ แล้วติดน้ำแข็งอะ
อุ้ย แล้วถ้าหันหน้ามาตีไม่เข้าใช่ปะ
โอ้ อันนี้
อ๋ออุ้ยแต่แบบระหว่างที่ไอ้นี่อยู่ อุ้ยผมชอบว่ะผมชอบว่ะ เดี๋ยวลองใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ฟอร์ที่กดบล็อกใช่ไหม
มันเอาไว้แบบสายเจาะหลัง
โอ้
นะยังไม่ได้กดเลย
เอาหนึ่งเอาใหม่นะผมตีด้านหลังก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยมันจะบล็อกแตก
อ๋อเออใช่เหมือนอารมณ์เหมือนบล็อกค้างแล้วผมตีด้านหลังเนาะแล้วมันก็บล็อกแตกอ๋อ
Okay.
ต่อไปเป็นท่าตัว R นะ Iceborne Death Lotus Lotus เออชื่อ Lotus เลยนี่มา โอเคท่าตัว R ท่าตัวนี้แรงมาก นี่ โคตรแรงนะ damage 200กว่า แรงแรงแรง
ใช้ combo กับตัว E ได้นะเวลาหมุนแล้วจะติดแข็งด้วย
คือ เออใช่เหรอโอเคเดี๋ยวลองเปิดฮาคิดูก่อนนะอันนี้ฟันทีละ26ต่อไปท่าตัว E ออร่าโอเคเท่าเดิมแต่แค่ตีติดแข็ง มีแล้วก็มีน้ำแข็งระเบิดอีกรอบหนึ่งมากกว่าเดิมหน่อย โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้ combo ท่าตัว E แล้วก็ตัว R ของเจ้าดาบไอ้ Dagger ตัวนี้นะมาฟืบตัว E แล้วก็ตัว R หมุนแล้วก็แช่แข็ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยใช้ได้เลยนะแรงขึ้นเลย ชอบมากชอบมากก็ถือว่ากำลังดีนะเพื่อนๆสำหรับตัวดาบตัวนี้ก็วิธีการหาดาบ2อย่างนี้ทำยังไงก็ Battle Pass 37 กับ40ไอตัวดาบตัวเนี้ย40ส่วนไอตัวเลเปียเนี่ยอยู่ที่เวลประมาณ37นะซึ่ง
40
Battle Royale ก็เปลี่ยนด่านมาใหม่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันกับด่านใหม่ที่แบบว่าผล Legendary เกลื่อนหมดเต็มที่แทบทุกรอบ คนไหนที่ไม่ชอบนี่ก็เล่นยากนะ โอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดอยากให้ผมแบบว่ารีวิวอย่างอื่นในอัปเดตรอบนี้นะก็ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์บอกมาได้นะ ส่วนโหมด Battle Royale เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปอัดคลิปให้แน่นอนเหมือนกับรอบที่แล้วที่ไปอัดให้ แต่ว่ารอบที่แล้วมันเจอโปรไงรอบนี้ไม่รู้จะเจอโปรหรือเปล่า โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บาย